กราบสวัสดีครับวันนี้กับผม Theopigeon นะครับแล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่น Pigeon Pop part 6นะครับแล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่นเลเวล101ถึงเลเวล105นะครับแล้วก็วันนี้ ไม่รู้ว่าเขามีอัปเดตใหม่หรือเปล่า แต่ว่าเรามาเล่นกันดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะมีเพลงแบบ มันหลังจากเลเวล เวลาถึงเลเวล105นั่นแหละ มันจะมีเพลงมันอยู่นะครับ ตายแบบเลเวลไหนใช่ไหม อันนี้ก็เหตุผลเหมือนเดิมนะคะถ้าผู้ชมไม่ได้ยินผมผมก็ขอโทษมาก
Hello.
เอ้า อะไรวะ บางทีมันก็แกล้งผมด้วย เดี๋ยวถ้ามันได้แบบ ไอ้ที่แบบบินตัวนั้นอะไอ้ที่เป็นสีเขียวนั้นอะถ้ามันได้แบบ ครั้งที่สามอะทำไม ผึ้งมันได้ครั้งที่หนึ่งวะ งงจัง นี่ไง อันนี้ที่ผมที่พูดเรื่องนะ ง่ายมากเลย ถ้าเป็นแบบนี้มันจะง่ายมากครับแล้วก็ผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกใน part 7นะครับ